สวัสดีครับ กลับมาพบกับใครๆก็เข้าครัวนะครับ วันนี้อยู่กับอาร์มนะฮะ แล้วก็มีเมนูอร่อยๆมาฝากกันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่อาร์มเคยทำวุ้นไปใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีคอมเมนต์หลายคอมเมนต์มากๆเลยนะฮะที่มาคอมเมนต์บอกว่าอยากได้สูตรเต้าฮวยจังเลยอะไรอย่างเงี้ย วันนี้ก็เลยจัดให้เลยนะฮะ เป็นเต้าฮวยสูตรพิเศษนะครับ ซึ่งเป็นเต้าฮวยนะครับที่ใส่ตัวผงช็อกโกแลตลงไปด้วยนะครับ รับรองว่าเต้าฮวยสูตรนี้จะหวานหอม แล้วก็ได้รับกลิ่นรสจากช็อกโกแลตเต็มที่เลยนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันดีกว่าว่าวันนี้มีส่วนผสมอะไรบ้างครับ สำหรับส่วนผสมนะครับ ตัวแรกเลยนะครับ ก็เป็นนมสดรสจืดนะครับ เป็นนม full fat นะครับ หรือไขมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะฮะ ต่อไปครับเป็นน้ำเปล่าครับ ผลไม้วันนี้เราเลือกใช้เป็น กล้วยหอมแล้วก็สตรอเบอรี่นะครับ น้ำตาลทรายครับ ผงวุ้นครับ เจลาตินนะครับ เจลาตินชนิดผง และสุดท้ายก็เป็นผงช็อกโกแลตนั่นเองนะครับ สำหรับอัตราส่วนสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับที่ food travel dot t v ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ นำน้ำเปล่านะครับ ใส่ลงไปในหม้อก่อนนะฮะ แล้วก็ต้มนะครับ พอเริ่มอุ่นๆนะ เราก็จะใส่ตัวผงวุ้นลงไปเลย นะครับ คนเขานิดนึง ตามด้วยเจลาตินนะครับ คนไปเลย วันนี้เราเลือกหม้อทรงสูงนิดนึงนะครับ เพราะว่า เรา ใส่ปริมาณนมกับน้ำเยอะนิดนึง อ่า ตอนนี้เบาไฟลงน้อย ต้มนะครับ ให้ตัวผงวุ้นกับเจลาตินละลายดีนะครับ ตัวผงวุ้นนี้ก็พี่สังเกตก็คือเนี่ย สังเกตจากตัวตะกร้อมือเราก็ได้นะฮะ ถ้ามันยังมีเม็ดๆอะไรพวกนี้อยู่แสดงว่าผงวุ้นยังไม่ละลายเนาะ คนก่อน อ่า วันนี้นะครับที่เราเลือกทำเต้าฮวยเนี่ย ที่จริงเต้าฮวยบางส่วนเขาจะใส่แค่ตัวผงวุ้นใช่ไหมล่ะครับ แต่วันนี้อาร์มอยากให้วุ้นของเราเนี่ยมีความเด้งดึงหรือมีความยืดหยุ่นนิดนึงนะครับ ไม่ได้แบบแข็งมากจนเกินไปนะครับ จนแบบทานแล้วรู้สึก ไม่ค่อยละมุนลิ้นเลยนะฮะ เราก็เลยเพิ่มตัวเจลาตินผงไปด้วยนิดนึงนะฮะ เพื่อให้ตัวเต้าฮวยของเราเนี่ยมันมีเนื้อสัมผัสที่ละมุนลิ้นมากยิ่งขึ้นนะครับ อ่า ใส่ลงไปนะครับ อ่า นะครับ ตอนนี้ผงวุ้นกับเจลาตินละลายดีแล้วครับ น้ำไม่ต้องให้เดือดมากนะฮะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปนะครับ อืม น้ำตาลทรายก็ใส่เพิ่มเพิ่มความหวานนั่นเองนะครับ แล้วก็จะทำให้ตัว น้ำที่เราต้มตรงนี้ใสขึ้นมานิดนึงนะฮะ น้ำตาลละลายง่ายอยู่แล้ว นะครับ แล้วเราก็ สำคัญละใส่ตัวผงช็อกโกแลตลงไปนะครับตอนนี้ลดไฟลงต่ำก่อน นะครับ แล้วก็ใส่ผงวุ้นลงไป คนเอ้ยใช่ผงวุ้นผู้ผิดผงช็อกโกแลตนะฮะใครที่ชอบ อย่าเขาเรียกอะไรนะให้สีมันเข้มๆนะครับสามารถใส่ผงโกโก้ลงไปนิดนึงได้นะฮะ อ่าคนให้เข้ากัน ตอนนี้สีรู้สึกว่ามันจะเข้มนิดนึงนะครับแต่เดี๋ยวเราใส่นมลงไปปุ๊บนะฮะ สีของเขาก็จะ อ่อนลงเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับ เป็นเต้าฮวยช็อกโกแลตนะฮะ อ่ะเดี๋ยวอาร์มคนให้ตัวผงโกโก้หรือว่าผงตัวช็อกโกแลตนี่นะครับละลายกระจายกันตัวกันดีกันนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาใส่นมกันดีกว่าครับ โอเคครับตอนนี้นะครับตัวผงช็อกโกแลตเนี่ยละละลายดีแล้วนะฮะกระจายกันทั่วกันแล้วนะครับตอนนี้เราจะมาใส่นมกันแล้วนะครับ ใส่นมสดลงไปเลยนะครับ ขั้นตอนนี้ไม่จำเป็นต้องเปิดไฟให้มันแรงมากนะครับใช้ไฟอ่อนๆก็พอไม่งั้นเดี๋ยวไขมันที่อยู่ในนมนะครับมันจะกลายเป็นก้อนนะฮะ อ่าใส่ลงไปเลยฟืบ กลายเป็นนมช็อกโกแลตขึ้นมาเลย ฟืบ โอเคเห็นไหมครับสีของเขาก็จะแบบออกแบบ น้ำตาลอ่อนๆกำลังดีนะฮะหรือใครชอบเข้มใส่ผงโกโก้เพิ่มจากผงช็อกโกแลตได้เพราะว่าตัวผงช็อกโกแลตเนี่ยบางทีเขาอาจจะมีส่วนผสมของน้ำตาลกับนมบ้างแล้วนะครับ อ่าคนให้เข้ากัน จากนั้นก็ปิดไฟเลยนะครับเดี๋ยวอาร์มจะคนนะครับให้ความร้อนเนี่ยกระจายออกไปนิดนึงให้มันอุ่นๆนิดนึงก่อนที่เราจะเทลงพิมพ์นะครับก่อนที่เอ่อที่เราจะเข้าตู้เย็นเนี่ยเราก็ทิ้งไว้ให้อุณหภูมิเนี่ยอุ่นลงมานิดนึงนะครับเพื่อให้ตู้เย็นเนี่ยจะได้ไม่ต้องทำงานหนักนะครับและอีกอย่างนะครับจะเป็นการทำให้ตัววุ้นของเขาเนี่ยเซตตัวได้เร็วขึ้นด้วยนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวคนให้อุณหภูมิเขาลดลงก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาพบกัน โอเคครับตอนนี้นะครับเราจะมาเทลงในพิมพ์แล้วนะครับวันนี้เพิ่มความพิเศษนิดนึงนะฮะเวลาตักเต้าฮวยเนี่ยจะได้แบบ ready to eat เลยนะฮะก็คือแอบใส่ช้อนลงไปในชามเอ้ยไม่ใช่ในตัวพิมพ์ด้วยนะครับอ่ะเราจะมาเทกันเลย นะครับ เช็ดตูดนิดนึง ใส่ลงไปเลย เว้นไว้ตรงขอบแก้วนิดนึงนะครับเพื่อเราใส่กล้วยหอมลงไปด้วย โอเค สูตรนี้สามารถ ทำขายได้เลยนะฮะ ชุบ เขียน โอเคนะฮะ เช็ดนิดนึงปึ๊บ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  แล้วเราก็จะเอาตัวเต้าฮวยของเรานะครับไปพักไว้ในตู้เย็นนะครับอย่างน้อยนะครับสองชั่วโมงนะครับเพื่อให้ตัวเจลาตินกับตัวผงวุ้นเนี่ยเซตตัวทำให้เต้าฮวยของเราเนี่ยมีเนื้อสัมผัสที่แบบ กึ่งแข็งกึ่งเหลวอะประมาณเด้งดึงอะนะฮะก็เดี๋ยวเราไปพักไว้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาพบกันตอนที่เยลลี่ไม่ใช่เต้าฮวยของเราได้แล้วครับ โอเคครับตอนนี้นะครับตัวเต้าฮวยนะครับช็อกโกแลตของเราเนี่ยเซตเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ สูตรของเราเนี่ยมันจะเด้งดึงแบบนี้นะครับแต่ไม่ได้เป็นน้ำนะเนื้อมันจะแบบนิ่มๆอย่างเงี้ยนะฮะ เดี๋ยวเขย่านี้ให้ดูดึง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 นี่แบบนี้นะฮะอันนี้คือเซตเรียบร้อยแล้วนะครับอาร์มตั้งใจให้มันแบบเนื้อแบบลื่นๆน่ะนะฮะเวลาตักแล้วแบบกำลังดีนะครับผลไม้ที่เราใช้ก็มีอยู่สองตัวก็คือ กล้วย และก็สตรอเบอรี่นะครับ โอเค แล้วก็มีใบสะระแหน่นะครับสำหรับตกแต่งนิดหน่อย เอาเป็นอันใหญ่ดีกว่า ใส่ผลไม้ลงไปเลย อืม แล้วก็ใบมิ้นท์หน่อยครับ ใครที่อยากจะให้แบบมีเอ่อเขาเรียกอะไรนะ ช็อกโกแลตมากยิ่งขึ้นนะครับสามารถเอา ราดช็อกโกแลตข้างบนนิดหน่อยได้หรือใครจะเอาเป็นพวกเป็นผงนะครับเป็นผงโกโก้อะไรเงี้ยโรยข้างบนก็น่ารักไปอีกแบบนึงนะครับโอเคแบบนี้ก็น่ารักไปอีกอย่างหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวอาร์มทำให้เสร็จก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาดูตอนสุดท้ายกันดีกว่าไหมครับว่าหน้าตาของตัว เต้าฮวยนะครับช็อกโกแลตของเราเนี่ยจะสวยงามสดเอ้ยสวยสดงดงามยังไงบ้างเดี๋ยวกลับมา โอเคครับตอนนี้ตกแต่งสวยสดงดงามประดับด้วยใบสะระแหน่เรียบร้อยแล้วนะฮะแต่อยากให้ดูใกล้ๆนิดนึงนะฮะว่าตัว เอ่อเต้าฮวยของเราเนี่ยเต้าฮวยช็อกโกแลตของเราเนี่ยมัน เวลากินแล้วมันจะคล่องอ่ะ มันจะลื่นๆอ่ะมัน จะบอกไงดีอ่ะ มันยืดหยุ่นอ่ะต้องกินให้ดู อร่อยมาก ยิ่งกินกับกล้วยนะอร่อย เนื้อมันจะไม่แข็งมากนะครับเรียกได้ว่ากำลังเด้งดึงนะฮะหรือใครที่อยากจะให้แข็งเพิ่มผงวุ้นได้เล็กน้อยนะครับ โอเคส่วนนี้นะครับก็จะเข้ากับ คนที่ชอบ ทานตัวเต้าฮวยนะฮะแต่เป็นเต้าฮวยรสช็อกโกแลตเด็กๆน่าจะชอบนะครับสำหรับตัวนี้โอเคสำหรับอัตราส่วนนะครับก็สามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับที่ food travel dot tv นะครับควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ food travel dot tv วันนี้สวัสดีครับกลับมาพบกันใหม่จ้า